ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะคะก็มีการสืบเนื่องจากซีรีส์ Squid Game ค่ะเป็นประเด็นชวนยิ้มจากอนุพันธ์ตรีพาตินะคะนักแสดงเชื้อสายอินเดียผู้สวมบทเป็นอาลีอับดุลผู้เล่นหมายเลข 199 นะคะในซีรีส์ Squid Game โดยหลังจากที่เปรี้ยงปร้างเป็นที่รู้จักแล้วก็จดจำจากแฟนๆไปทั่วโลกจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็ทำให้เขานั้นได้มาออกรายการ I Live Alone ค่ะซึ่งเป็นการตามติดชีวิตคนดังตั้งแต่ตื่นนอน ซึ่งจากการเปิดเผยชีวิตส่วนตัวในรายการนี้นะคะทำให้แฟนๆเนี่ยรู้ว่าเขาคนนี้เป็น Blink หรือว่าเป็นแฟนคลับวง BLACKPINK ค่ะเพราะว่าเขานั้นทั้งเต้นทั้งร้องนะคะไปกับเพลงฮิตของวงนี้อย่าง How You Like That ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะแล้วก็เมื่อทางพิธีกรเนี่ยถามว่าชอบสมาชิกคนไหนที่สุดหนุ่มคนนี้นะคะก็ตอบว่าอย่ามาครับอย่ามา BLACKPINK เนี่ยก็คือเป็น BLACKPINK ก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าได้ใจเหล่า Blink แล้วก็แฟนซีรีส์ไปแบบเต็มๆค่ะ น่ารักมากเลยนะคะจังหวะที่เขาร้องแล้วก็เต้นเพลง How You Like That เนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่าเป็นเหล่า
อื ม ครับ
Blink ตัวจริงเลยล่ะค่ะ
นี่นะฮะโอ้โหแฟนคลับของ BLACKPINK เนี่ยก็มีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเลือกด้วยว่าคุณจะเป็นคนดังแค่ไหนทุกคนเนี่ยก็ชื่นชอบในความสามารถของเธอนั่นเองนะฮะ
ค่ะ